เมื่อวานท่านชวนมาเดินในนี้ป่ะ
ใช่ โอ้ยปิด
นี่ท่านทวีสองสอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้กับไก่โกลกค่ะ เอาช้อนให้อาเบก่อน
นี่เปิดร้าน
ท่านทวีท่านตั้งใจมาจากกรุงเทพมหานครมาเพื่อพบปะพี่น้องรากหญ้าในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกในวันนี้พี่น้องมีอะไรเป็นบัตรสีเขียวนะครับสำหรับบัตรสีม่วงนั้นเบอร์สี่หมายเลขสิบแดงภาคใต้พรรคประชาชาติทั้งสามจังหวัดสิบสามเขต ฝากพี่น้องพี่น้องชาวตลาดเกนติ้งมีอะไรจะเสนอแนะให้บัตรของไปในการเลือกตั้งในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เดินซื้อของที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เราถูกทอดทิ้งจากรัฐบาลส่วนกลางท่านทวีสามพันบาทไม่เข้าสู่โรงเรียน เดือนสามพันบาทไปจนถึงอายุสิบห้าปีครับที่เหมือนกับพรรคประชาชาติเพราะพรรคประชาชาติถือกำเนิดเกิดขึ้นใน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องครับวันนี้ท่าน เดือนละสามพันบาทครับพี่น้องครับสามพันบาทสำหรับพี่น้องที่มีลูกหลานเราจะดูแลพี่น้องตั้งแต่เริ่มตั้งหน้านี้ให้พี่น้องนะครับซึ่งพรรคประชาชาติตั้งใจที่จะกระจายเงินกระจาย นะพรรคประชาชาติก็ต้องขออภัยในการสัญจรไปมาที่ไม่สะดวกนะอดีตเป็นกำนันอดีตผู้ใหญ่บ้านแบบทองคำเป็นสจนะครับเขตนี้ชาวบ้านรากหญ้าเขารู้จักกันดีหกสิบปีเมื่อไหร่เราจะให้เดือนละ สามพัน บาทครับพี่น้องครับส่วนเด็กๆที่พี่น้องยังไม่คลอดแม้กระทั่งอยู่ในท้องเราก็ให้เดือนละ สามพัน บาท ในเรื่องนี้พี่น้องได้เสนอว่า พี่น้องครับ ส่วนค่าใช้จ่ายพี่น้องนั้นนะครับ เรื่องที่สุรุ่ยสุร่ายตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องอย่างดีจะกระจายงบประมาณกระจายพื้นที่จะเสนอแนะให้พรรคประชาชาติได้ขับเคลื่อนนะครับเมื่อกี้เราได้รับฟังข้อมูลจากไปต้นนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ นี่แหละครับไม่ประมาทนะครับก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับ นะ นี่เห็นไหมครับใส่หมวกกันน็อกเรียบร้อยนะครับพรรคเบอร์สี่เบอร์สี่พรรคประชาชาติจะดูแลพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ พรรคหมายเลขสี่หมายเลขสี่นะครับ
บ้านอยู่ไกลไหมบ้านอยู่
วันที่สิบสี่นี้พี่น้องตัดสินใจนะครับเลือกพรรคประชาชาติทั้งคนทั้งพรรคนะครับ ประชาชาติเนื่องจากพรรคประชาชาติมีนโยบายที่โดนใจนะครับเราจะให้เดือนละสามพัน
Nah tu.
Tak apa, tak apa. Dia tak. Dia tak, dia ni. เขาถ่ายภาพหน่อย
อีกปัญหาหนึ่งที่เพิ่งรับทราบก็คือว่าวันนี้นะครับมีคนสะท้อนว่าแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยขาดแคลนอย่างยิ่งนะฮะ ตรงนี้นะครับเมื่อเราพูดคุยกันแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าเกี่ยวโยงกับการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างยิ่งเลย มีคนในพื้นที่เนี่ยแจ้งมาเยอะว่าหลายพรรคนะฮะมีการที่แจกจ่ายเงินกันอย่างกว้างขวางพอสมควรนะครับอันนี้เป็นการสะท้อนปัญหาที่ชาวบ้านแล้วก็ ลามไปถึงในเรื่องของแบงค์ย่อยขาดตลาดอันนี้นะครับก็ขอฝากปัญหาไปถึงกกต.นะครับผมเชื่อว่ากกต.มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการสอดส่องปัญหาเรื่องนี้นะครับ กกต.พื้นที่อาจจะมีอัตรากำลังไม่เพียงพอ ทราบว่ากกต.ส่วนกลางมีการจัดทีมพิเศษในการสอดส่องเรื่องนี้ก็ฝากปัญหานี้ไปที่กกต.ส่วนกลางว่ามีการสะท้อนปัญหาในเรื่องของการขาดแคลน แบงค์ย่อยตรงนี้ซึ่งเชื่อมั่นว่าเกี่ยวพันกับการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ